น้ำหนักไม่ถึง
มาแล้วค่ะ
ตัดเลยนะ
ตัดเลยค่ะ ครั้งแรกของเรา
แล้วก็เปิด โอ้โห
โอ้โห ลูกค้าดูเสียงไง
แน่นเกิน
เอาอย่างไงอย่างนี้หรืออย่างนี้ มาตรงกลาง
เอียงค่ะ เอียงเข้า
แน่นเกินนะ
แน่นมากลูกค้าดูฟูเลยอ่ะ ฟูเลยอ่ะ โอ้สูดลมเข้าไปเหมือนทำสุญญากาศเลยเนาะ ชุดกระชับสัดส่วน เป็นยังไงลูกค้าถามหากันเยอะ
นี่ไงให้ตัวอย่าง
ป้ายส้มชุดกระชับสัดส่วนเป็นจะได นะลูกค้ามีทั้งสเตย์มีทั้ง Corset นะคะ แล้วก็มีทั้งเต็มตัวครึ่งตัว สเตย์จ้ะ
เปิดอะไร
คืออะไร เนี่ยชุดแบบกระชับอะค่ะลูกค้าใส่แล้วแบบรัดองค์รัดเอวเนาะ อันนี้แขวนไม่ได้นะแม่นะ
เอามาช่วยเจ๊หน่อยเร็ว
เนี่ยตัวนี้ก็จะมีโครงเห็นไหมคะ
มา
เป็นโครง Corset
เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ
เยอะมากเยอะมาก
โชว์โชว์แล้ว
รวมทุกอย่างเลยนะคะ เป็นทรงแบบรัด บางคนก็ไอ้บางตัวก็เป็นทรงรัดเต้าอย่างเงี้ยลูกค้า
นี่ ผมก็ไม่รู้เขาเลือกอะไร
เยอะมากนะ น้องๆผู้ชายอาจจะงงๆนะพี่นะ
ไปแล้ว
น้องเขา จะไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเปิดไม่ค่อยรู้รู้เรื่องเท่าไหร่งานพวกนี้
เยอะมาก
แต่ก็จะบอกว่าเป็นสตรงสเตย์ น้องผู้ชายก็จะถือกันงงๆนิดนึงนะพี่นะ สเตย์ชุดกระชับค่ะลูกค้า
อะไร
เสื้อในกางเกงในเอางี้ดีกว่าเนาะ คร่าวๆคร่าวๆลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะนะคะตรงนี้
อันนี้ดมดมไม่ได้นะ
อันนี้พิสูจน์หลักฐานไม่ได้นะลูกค้าค่ะอย่าแซวเด้อ
เดี๋ยว คือเราทำ มีมีคนไปซื้ออะไรปะ จากชา ไป
พิสูจน์หลักฐานเนี่ยลูกค้าเป็นทรงแบบ
ไปอินเดีย
Corset ชุดกระชับรัดทุกส่วน
แต่ว่ากลิ่นหอมอยู่นะกิน เยอะ
กลิ่นหอมอยู่นี่ขนาดไม่ดมนะ
อยู่อยู่ใต้พัดลมไงพี่
กลิ่นหอมอยู่ รัดทั้งตัว
อ่า
รัดทั้งตัวก็มีรัดแค่แบบพุงก็มีลูกค้า
อะไร
แบบมีขาก็มี แบบเนี้ยรัด
ทำไมผ้าเขาเย็บดีจังเลย
เสริมตูด เยอะมากพี่ขา
นี่อันนี้อะไรไม่รู้
เยอะจริงๆคร่าวๆได้ไหมแม่ เปิดให้ดูเฉยๆนะว่ามีอะไรบ้าง
นี่ฮะบอดไปเนี่ย
รัดอันนี้รัดแบบทำให้เอวคอดเนาะ
อะไรเนี่ยพี่ฮัลโหล
คอเซ็ต
อ๋อ
เนี่ยมีก้านมีอะไรเนี่ยลูกค้า
กลับ กลับสคริปต์โอ้ย
คร่าวๆนะ ชุดกระชับนะคะลูกค้า ชุดกระชับสัดส่วนนะ
นี่ไงดามเอวอะ
มีสเตย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบทรงแบบ Corset ด้วยนะ เซ็กซี่ก็มี แปะใส่ดิ
ไม่ใช่ไปไปไม่ชอบไฟ
แปะใส่เอาตัวเล็กใส่
นู่นสองคน สองคนนู่นเขาชอบไฟ
มาใส่รีวิว อันนี้ลูกค้าน่าจะชอบออกแนวแบบเซ็กซี่เนาะฝอ
เขาเอวเขาไม่ดีเขาบอกว่าเขา บอกแล้วไม่ต้องซื้อ นี่ไง
ทำไมอ่ะ
นี่ไง
เออ ไม่ต้องซื้อเองไปซื้อทำไม นี่อ่ะของพี่ก็มี นี่ไง ชอบใส่ทำไมไม่บอกอ่ะ
เออ
กลางวันครับกลางคืนขาว ลูกค้านะ
อะไรวะโอ้ยปีกข้างข้าว
ร้านเรามีทุกอย่างบอกแล้วว่าเนี่ยพอเวลาเปิดรีวิวทีอะงานที่มันไม่ค่อยชินก็จะงงๆอย่างเงี้ยใส่ไม่เป็นอ๋ออันนี้เป็นเชือกนะลูกค้า
ไม่รู้อันนี้
เป็นเชือกร้อยเอาเนาะ ใส่ตัวเนี้ยเราต้องเราต้องไอ้นี่ ถือสื่อถือเคี่ยนเนาะเขาเรียกว่าแส้อันนึงลูกค้าค่ะ วิธีใส่ เออเขามีวิธีบอกอยู่นะ
อ๋อ
เขามีวิธีบอกอยู่ลูกค้าค่ะ เอามา
นี่เราค่อยๆบูชา
อันนี้ใส่แบบเป็นแบบติดกับเสื้อในกางเกงในข้างล่าง
เยอะมากเลยพี่
เยอะดิ
ลมเลยไหม
ใครให้เปิดเนี่ย ลูกค้าลูกค้าคนไหนให้เปิดเนี่ยเปิดให้แล้วนะ ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์เล็กก็มี
ไปไว้ไว้ไม่ต้องเก็บหรอกเยอะ
เยอะมาก
ไปไปก่อน
ให้ดูเป็นบางส่วนบางตัวมีลายนะพี่อาจจะดูยากนิดนึงนะ
ไปสองพอ
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จป่ะก็ไม่รู้
ตอนนี้ใกล้จะบ่ายสองแล้ว
ดูยากนิดนึงนะพี่นะ เนี่ยค่ะเป็นชุดกระชับแบบเป็นขาแบบนี้ก็มี รัด รัดไปเลย อะไรบ้างก็ไม่รู้บอกตรงๆว่าบางตัวก็ใส่ไม่เป็นเอวสูงปี๊ด หนูไปไวหน่อยนะพี่นะ เพราะว่าดูไม่เป็นนะลูกค้า คร่าวๆไปนะ แอดมินลูกค้าบอกใส่ให้ดูหน่อย
นี่เปล่าไอเมนใส่นี่ ไอเมน ใส่นี่
นี่เออมา
สีม่วง
มาด้วยเว้ยงงมาแบบงงๆก็มาด้วยนะ มาแล้วเว้ย อ่ะเธอใส่ปีกกับถุงน่องสิ
มีแม่แม่บอกให้เปิดเนาะ
อ่า
ตามเอว
เอามา
ไม่รู้จะแขวนยังไงอันนี้แขวนไม่ได้
โอ้เป็นแล้วไงบอยไม่ต้องซื้อมาเดี๋ยว
มันออกแบบรวมเนาะ
คร่าวๆเด้
เราเราไปสเตย์
อคร่าวๆ แต่
ลูกค้าบอกอยากรู้ไงออกงานอะไรประมาณไหนอะไร
เอา เปลี่ยนไปละ ดูคร่าวๆ
ไม่
เงี้ย
นะพี่นะเวียนหัวมากเลย
ต้องไม่ต้อง พอต้องเยอะ
เสื้อในกางเกงใน ล้มแล้วล้มเลยเว้ย
ลมแล้วลมเลย
นี่กางเกงในแล้วรัดหน้าท้องอีกทีหนึ่งลูกค้ารัดไปแล้วรัดแล้วรัดอีก
ลมไม่ลุก ลมแล้วไม่ลุกนะฮะ
มีสเตย์มี Corset นะคะแล้วก็มีชุดกระชับ
เนี่ยช่วยๆเลยนะ
มันออกแบบหลายอย่างแม่
หลอกออกแบบรวมๆเนาะเหมือนญี่ปุ่น เหมือนญี่ปุ่นเลย
ติดมือ
ติดมือโอ้
โอ้ย
ติดวัวมาอีก
นี่เขาใส่ทำไม
อันนี้เป็นเหมือนแบบ
มันดามเอวเหรอพี่ใช่ป่ะ
เป็นแบบว่า
ดามเอวที่ไหนแล้วเขาเรียกคอเซ็ตมันล็อก
เป็นแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรแม่
ยังไงอะบอดี้สูทเหรอ
ใช่
นี่ไง
สวยนะน่ะ
สวยนะ
ใส่ยังไงวะเธอ
โอ้อันนี้น่าจะพวกโทษทีคอมเขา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 
เหน็บข้างหลัง
เหมือนชุดที่แบบ
นี่ไง
เอาแบบ
ไอ้มันไม่พุ่งพุ่งมา อะไรอ่ะพูด
ขออีกทีนึง
พูดอะไร
ให้เอวคอดให้
ให้เอวสับ เอวโพเอ็มอ่ะลูกค้ามาอีกแล้ว
ก็
แล้วทำไมเขาทำ เป็นสองอันอย่าง
นี่นะเดี๋ยวนี้
เนี่ยพวกหนูใส่ไม่เป็นนะพี่เอ้ยหนูก็เลยจะรีวิวไม่เป็นนะนำเสนอไม่ค่อยถูก
แต่ว่ามี
แต่ว่ามีมีขายทุกอย่างขอให้ถามมา
แต่ว่าเป็นยังไงไม่รู้
แต่เออ
<laughs> แต่ว่ามี
พี่จะเปิดเอาเดอร์เพราะว่า
พูดคำเดียว
หนูพยายามปิดปิดพอ
แม่บางคนเขาไปมีวิธีทำแบบว่าให้มันฟูให้มันสวยนะแม่เนาะให้มันเข้ารูปอะไรเงี้ย ทำแบบว่าขยี้
งงงบางตัวใส่ยังไงหนูผู้หญิงหนูยังไม่รู้เลย
เราไม่เคยใส่เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อใส่
ดมแล้วไม่ลุก
มันก็ขยันโกยขึ้นมา
บอกที่ทางเลยลมแล้วไม่ลุก
พี่บอกแล้วพี่รีวิวไม่เป็นขยันหยิบไปพี่เปิดจังเว้ย มาใหม่แล้ว
เอาไปอีมา
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะจะหมดแล้วล่วงไปจะหมดแล้วใช่
ลองจะหมดเร็วดิ
คร่าวๆนะแม่นะอ๋อลืมดูแบรนด์ให้มีนะคะลูกค้าพวกนี้มันเป็นกระสอบมันปนแบรนด์อยู่แล้วแต่ตอนนี้กำลังจะตะลึงอยู่ว่ามันออกอะไรบ้างวะ
ออกรวมเยอะมาก
เออออกอะไรบ้างวะคืออะไรวะ ดูให้รู้เปิดให้ดูแล้วพี่รู้ไปพร้อมกับพวกหนูเลยนะคะ อันนี้อ่ะทำไมมีถึงมีสายนี้ขึ้นมา คืออะไร ไม่เข้าใจ คืออะไร คืออะไร คือเขาใส่กันทำไมอ่ะแม่ ดูดูอึดอัดเนาะ ดูอึดอัดแปะใส่ให้ลูกค้าบอก ลูกค้าพิมพ์มาใส่สิ
อุ้ยร้านเซ็กซี่อยู่นะเนี่ย ขอซื้อ
งานญี่ปุ่นเหรอคะ
ตัวนี้งาน ยู เอส อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะพี่
นะฝ่ายตรง
แขนเหรอ
แขนนะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวผมชื่อโปเอ่อโชว์ไฟล์ให้
ทำไม
เพราะมันแบบวัด
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ประมาณนี้นะลูกค้าชุดกระชับเนาะ
เออประมาณนี้เนาะ
มีกล้ามมีเสื้อในมี Corset มีแบบ
พร้อมยัง
หลากหลาย
สเตย์
เราจะเรียกรวมชุดกระชับนะพี่นะหนูว่าเท่าที่รู้ๆอ่ะเหมือนงานญี่ปุ่นเลย
แต่ว่าไม่มากเลยนะ ไม่มาก
ที่จะเป็นรวมๆเหมือนกัน
เออมาเลยมาเลยโทรมามา
ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
มันปรับได้อะพวกนี้เธอมันปรับได้
นี่
มัน
โยน
ไงสาย
มันมัน
ไปนู่นไป
สมมติว่าคุณตัว
ใส่ไว้นี่พี่สำหรับผู้หญิงที่อยากได้เอวอ่ะมันจะดึงช่วงเอวให้มันเล็กลง
มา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 รี
มาไอ้บอสใส่ลูกค้าบอกว่าใส่ให้ดูหน่อยลูกค้าหนึ่ง
ใส่ไม่ได้พี่
มันปรับหลังได้เว้ย ใส่ให้ลูกค้าดูว่าใส่ยังไงพวกพี่จะได้รู้ด้วยว่ามันเป็นยังไงเออมันถอดแล้วมา
สงสารเนาะ สงสาร
เอาจริงเว้ย
เอานี้เอานี้ก็ได้อันนี้บอสน่าจะใส่ได้
เอาไงอ่ะ
บอสสีแดงดีกว่าบอส
เนี่ยอย่างเงี้ย ใส่ยังไงอะโหลเนี่ยดู
อะไร สีแดงใส่ไม่ได้พี่เซ็กซี่
นี่
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
ใส่แล้วใช่เลยฮะ
ไม่เคยใส่แล้วก็จะ
ไอ้นี่ก็ได้
แม่เราก็จะให้รีวิวอย่างเงี้ยแล้ว
อย่า อย่าให้ความลำบากตก
เออแม่
น้องก็มีแต่แบบผู้ชายอะก็เขิน
อยู่ที่ผมเลยพี่
สิบ
เขิน
ใช่มันก็
นาทีแม่
เนาะ
เขินเขินเหลืออีกสิบนาทีเหรอ
แม่ จ้า
ไปพอ
บ้านพี่
ยก พอละ
รีวิวไม่เป็นนี่เนี่ยให้น้องใส่ให้ดูว่ามันใส่ยังไงรู้ไปพร้อมกันเผื่อบางคนก็งงคุณหนูก็งงกันเหมือนกัน
ให้รีเซแล้ว
อุ้ยสีเขียวเขียวลายเขา
หนูผู้หญิงหนูก็ใส่ไม่เป็น
นี่ไงบอลใส่สีเขียวเดียวมา
คืออะไร ใส่อ๋อแขนเหรอ
เอาสักเอาสักอย่าง
อะไรอะพี่เอ้า
มันรีวิวยากนะแม่ไอ้พวกชุดว่ายน้ำชุดชั้นในอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อเป็นชุด มึงดูตั้งนาน
ต้องแบบว่า
อะไร
อ๋ออันนี้
special
วะเนี่ย
กางเกงใน
จริง
เออเป็นชุดดูตั้งนานเมื่อกี้
เซ็ตกางเกงใน
มุนไปมุนมาอะไรวะตรงนี้วะ
บอสใส่สีไอตัวเล็กใส่สีเขียวไอตัวเล็กใส่เซ็ตนี้ได้ มีจีสติงมาด้วยพี่
ๆคือต้องเป็น
ไม่
special ในการขายด้านนี้จริงๆแม่นะ
ไม่ หาตัวเองด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
จีสติงด้วย
มีแบรนด์วาโก้ไหมคะ
กลัวอะไร
จ๋า
แบรนด์วาโก้
เอ้าไม่ได้ดูเลยอ่ะมัวแต่ดูว่ามันใส่ยังไงแต่มันมีอยู่แล้วพวกนี้มันมี
ไม่ได้ไง
แบรนด์
แบรนด์อะไรบ้างนะ
วาโก้ไทอัม
โต
อันนี้
ไม่รู้
กดข้างหลังดิ
Intimate Native
ขยายข้างหลัง
ใส่ไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้โหไม่ได้ดูเลยคือตอนนี้ใส่ให้ถูก
ขยายไม่ได้ให้ดึง ขยายออกไปก่อน
ก็พอก่อน
ขยายขยายขยายออกไปอีก
ก็งงอยู่เดี๋ยวว่ามันใส่ยังไงกับพี่จ๋า
ตัวใหญ่เยอะไหมคะ
ตัวใหญ่งาน ยู เอส อะพี่มันจะไม่เหมือนญี่ปุ่นคือเขาจะมีไซส์ใหญ่ให้เล่นอยู่แล้วเนี่ยพี่เห็นมันเล็กใช่ป่ะอย่างเงี้ยพวกหนูใส่กันได้เพราะพวกนี้มันต้องใส่แบบรัด
ไม่ขยายขยายทั้งหมดเลยเพราะมันต้องใส่ที่ข้างหน้า แล้วมาค่อยดึงดึงรัดข้างหลังอีกที
รัด ใส่แบบรัดทรงอย่างเงี้ย
ข้างล่างด้วยนะ
เพราะฉะนั้นมันมีตัวใหญ่เนี่ยนี่ก็ไม่เล็กนะนี่ก็ใหญ่
กดข้างล่างลงด้วย
นี่ก็คือยังไง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องบอสของเราจะใส่ให้ดูน้องบอสของเราหนักแปดสิบโล
สงสาร
แล้วก็แล้วก็ให้คนตัวใหญ่ใส่ด้วยนะ
สงสารชุด
เออที่ได้อะไรตอนนี้ลุงดีไงว่า
เราจะได้รู้ว่ากระชับยังไง
แต่บางตัวหนูบอกตรงหนูใส่ไม่เป็นหรอกหนูก็ไม่รู้
ไปยัง มา
ใส่อย่างเงี้ยน่าจะเป็น
เอาดึงไอ้ตู้
อย่างนี้เหรอ
นี่อย่างเงี้ยยังหลวมเลยอ่ะพี่ดูดิ
ไหนไหน
ยังเหลือเลย
มันต้องใส่ข้างบน
อึดอัดว่ะ
อ้าวใส่ข้างบนเหรอ
มาแล้วว้ายเลยนะบอสว้าย
ใส่ไม่เป็นน่ะ
อึดอัด
ไหน
อึดอัดว่ะ
เออมึงดึงเบาๆอึดอัดวะ
มันต้องใส่อย่างงี้มันคือมันดัน
นี่นี่มึงดึงอันนี้
มา
นี่นี่นี่
ใส่ให้แม่แม่เขาดู แบบทรงที่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่แบบ
นี่มึงดึงอันนี้ดึงอันนี้ดึงดึงอันนี้
เนาะกางเกงในแบบรัดอย่างเงี้ยก็มีเนาะ
เชิญค่ะ
มาค่ะ
ดึงนี้
โอ้
อันนี้
อย่าไปแกล้งน้องมัน
มึงดึง
พี่ดึง
ไม่ใช่
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไม่ได้
ไม่มัน
มี
แกล้ง
ไม่มันต้องดึง มันต้องดึงไล่ไล่ดึงตั้งแต่ข้างล่างอ่ะขึ้นมาแล้วก็มารูด
ไซส์ อ๋อ
อ่ะ
อันนี้เขาบอกไซส์
สุดท้าย
กูก็ไม่รู้อ่ะดิ
เหมือนเสื้อในเลยอะสามสิบหกซี
มันต้องดึงจากตรงเนี้ยดึงเข้ามาเรื่อย
อย่างเงี้ยเหรอ
พี่ก็บอกเอาไว้รัดหน้าท้อง
เอาเวลานั่งเห็นปะ
มันไม่ได้อ่ะไม่ได้แกล้งอ่ะไม่ได้จริงๆไม่รู้ดึงอะไรอ่ะไม่ใช่
บอกเลยว่าเขินจริงๆว่าหนูไม่รู้อ่ะ อย่างเนี้ยเขาเขียนสามสิบหกซี
ๆไม่ใช่
รองเท้า
ค่ะ
มันมันดึงเหมือนเชือกรองเท้าเลย
สามสิบหกซี
คือมันดึงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะ
ยู เอส เอ
นี่นะเจออะไรเจออะไร
Made in ยู เอสเอ
เออ มันจะมีปลายสายอยู่อ่ะมันดึงไปเรื่อย
เอาเอา แอดมินพีชีพเอา
เออนี่
ๆมันหนึ่งมันหนึ่ง จริงๆนะ
เรายืนท้าเลย
เอาตรงๆนะ ไม่ต้องดึงแน่นก็ได้ แค่ใส่ให้ดู
อ๋อไม่ต้องดึงแน่นให้ลูกค้าดูเฉยๆมามา
โอ้โห ไป
อ๋อแล้วสงสารบอสเดี๋ยวมันตายน้องหนักแปดสิบนะคะลูกค้านี่
แม่งเราจะหายใจไม่ออกเลย
นี่
อ่ะหันหลังนี่พีชีพ
ใส่แล้วเหลือสี่สิบลดไปครึ่งลดไปครึ่ง
เอ๊ะ ประมาณนี้นะคะไซส์เล็กมีใหญ่มีนี่น้องดึงสุดติ่งแล้วนะคะ
เป็นแหนมเลย
โอ้สงสารนี่เป็นไงน้องมีเอวคอดเลยหันมา
นี่ถ้าดึงอีกได้อีกนะลูกค้า
เอ
มัน
อ
มันจะดึงมันจะดึง
เต้าออกมาเลยลูกค้าดู
มันจะดึงตรงนี้ได้อีกนะ ข้างหลัง
เพราะว่าน้องก็คือเขาใส่อยู่เขาก็จะรู้วิธีใส่ของเขานะคะอ่ะ
ฮะ
ตอนคืน
โอเคประมาณนี้เนาะลูกค้า
ตอนคืนน่ะเจอน้องแน่
ตอนตอนคืนแปลงร่างอยู่
ป้ายส้มนะ น้องเป็นป้ายส้มนะคะอ้าวป้าป้ายอยู่ไหนแล้ว
ไป
คร่าวๆให้ตัวเล็กไหนไหนไหนใส่เป็นเพื่อนมันดิ
อ่ะต้องแถวนี้เหรอสนามหลวงเหรอ
สีเขียวมีจีสติงด้วยคู่กัน
ใส่ไม่ได้
สงสาร
ใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ทำไม
อะไรเนี่ย